อ้ายให้ข้อยถามเจ้าเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ยัง
นั่งก่อนนั่งก่อนเจ้าคือบ่ล้างหน้ามาวะเจ้านี่
เป้าบ่มึงอะไรธุรกิจน่ะ
อันบ่ล้างก็พอฟังอยู่ดอก แต่ก็นั่งลงดีๆดูไม่วะนี่นั่งก่อนนั่งก่อนสามีมันก็แปลกบ่แฮงแล้ว
เป็นหยังอะเดียว
นั่งดีๆ
โอ้ย
โอ้ยจำพ่อเขาแนมตั้งแต่เขา
เออแม่งจะเป็นอย่างเขาแน่ไปตลอดเลยมึงนี่
เขาแนมหน้าเจ้าล่ะเจ้าบ่ล้างหน้านี่ตอนนี้เขาเขาชินกับหน้าแล้วเด้
บ่
เจ้านั่งดีๆก่อนนี่เอาตอนนี้
มีไหมกุ้งมีไหม เอาเอาเอา
นั่งก่อนนั่งก่อน
เขาอยากเอาปลาหมึก เอาอย่าง อยากกินกุ้ง